ลงมาเป็นสักขีพยาน เจ้าหน้าที่ฆ้องกองระฆังย่ำฆ้องกองระฆัง
พิธีกรรมในวันนี้พุทธพราหมณ์ตามวิสัยพุทธมีพระรัตนตรัยพราหมณ์มีเทพไทยสามพระองค์พรหมมีสวนแลพระนารายณ์เทิดองค์ประเทศชาติศาสนาเราแยกกันไม่ได้แต่ก่อนโบราณพุทธกับพราหมณ์ตามวิสัยขอทุกท่านน้อมสำรวมกายวาจาใจในมหากุศลมงคลพิธีกล้าวดรยุทธพงษ์มาศวิเศษผู้เป็นพราหมณ์พุทธิบาทจะได้ประกาศอาราธนาอัญเชิญเทพยุดาในหมื่นโลกธาตุเป็นน้ำลายและพายเป็นลมปากพญานาคเป็นสร้อยสังวานประการเป็นดวงใจจะทำการสิ่งใดๆขอให้ประสิทธิจงทุกสิ่งอันพระพุทธคุณังสังฆมัทเมพันเตลูกกราบไหว้บูชาด้วยสะอาคเนพระกัสสปะทักษิณพระสารีบุตรอุบาลีหรดีทิศอานนท์สถิตปัจ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตทั่วภายในรั้วทางใกล้ไกลในป่าเขาลำเนาไพรและเทือนถ้ำลำธารานักทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงศีลโท เต นะ อามังโคสนังอิมัง สมันตา เทวา ภุมมาจะสักขวา สิโน ยักขะ คันทัพพะกุมพันธานาคณิกายิกาปิจาเมตตาจิตตามนุเสสุกิจจากิจเจสุสาธราสุวัติสาธนทายะอายันตุวิติมันดาเล ดูกรมูเทพยมรแต่บรรดามีในสมันตจักรวาลผู้สถิตในสถาน ที่นั้นๆนับเป็นชั้นภุมมเทวานเนาอยู่ในพระสุธาพฤกษาอรัญญบรรพตและตามชนบทนครราชธานีทั้งเทพีสิ่งสถิตในทวีปน้อยใหญ่ อากาศพเนาสวรรค์ชั้นกามาพจรพรหมภพทั้งทานกคนทันกุมพันนาทั้งปวงที่สำคัญ หลวงตาจะขออัญเชิญ สริงดำรงเดชมีจอมเทเวศภัตตรทานผู้พิทักษ์โลกาในบูรพาทิศพระวิรุฬหกผู้สถิตลักษาทักษิณาอมรโลกท้าววิรูปักษ์ผู้คุ้มครองปัจฉิมโลกจรูนรัตสวัสดีท้าวกุเวนเวสสวรรณอธิบดีหมู่ยักษ์ผู้พิทักษ์เมืองทิอุดรเชิญมาสโมสรมหาบารมีอัญเชิญองค์พระเทพารักษ์หลักธานีมีนามว่าพระสยามเทวาธิราชพระเทพจำหลักเมืองพระมเหสักพระหลักเมืองพระเสือเมืองพระทรงเมืองพระการชัยศรี พระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงธานีเทพยดาทั่วอมรคันสัพพอนันตจักรวาล อันอยู่ในภูมิละเมาะไกวันสันภาเกาะละเมาะฝั่งอรัญญรุกลัดดาวาลีสิงโคนชลทลากา อันเชิญดำเนินหนหาวสถานพิมานมาหัวอมรทิพยเทวสำนักอัญเชิญเทพสุรารักษ์อันศักดิ์สิทธิ์แต่จตุมหาราชิกาจบอากนิทพงมาปุงพร อากาศทางพายสารพันวัตถุทั้งหลายอยู่ในสถานที่นี้จงอุดมด้วยมงคลพุทธาเทวาบารมีปุปาปฐพีสินธุวาลีให้มีพลังเข้มขังปัจจุพลังอิทธิปาฏิหาริย์ด้วยพลังจักรวาลหมื่นโลกธาตุ เท วา มหา มันตราประสิทธิฤทธิประสิทธิฤทธิประสิทธิฤทธิจงทุกประการ บัดนี้อาราธนาพระมหานาคจตุรวัตรทั้งสี่ได้สาธยายพระมหาพุทธาภิเษกปกรณ์ให้เป็นสวัสดีมงคลในมณฑลพิธีอาทิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณังสาทังสะพยัญชนะเกวลปริปุนังปริสุทธังพุทธาภิเษกปกรณังคาทังอาราธนังการุ มัง
ในลำดับนี้ขอเรียนเชิญคุณอัศจรรย์อินพันธ์นะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงข้างน้อย ได้จุดเทียนแด่พระมหาเถราจารย์นะครับ เรียนเชิญนายอนุภาสมังสครูนะครับนายกเทศบาลตำบลทุ่งกุลานะครับ จุดเทียน นำพระพุทธมนต์นะครับ เทศบาล โกกาสิงห์นะครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญท่านพันตำรวจโท ญาณพลนะครับแผนจันทร์สารวัตรกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง เรียนเชิญด้านหน้าครับ นางเกษรอ่อนทรัพย์ เรียนเชิญนางคมขำอุดมทรัพย์ เรียนเชิญนาง สิริสุคนอุดมทรัพย์นะครับ ระวงครับเรียนเชิญครับ
อะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา พุทธา นิโร สังฆตา ระกะโน ยิง สยังโส มาสัมพุทโธ วิโรปุริสธัมมาสารติ สัทธา เทวมนุสสา นังพุทโธ ภะโส ติเต โห ตุสัพพะ พุทธรูปังมิมหา เต จังเนสังสยา โส ทเวคาปิเน หารสัมปันโนเดสังสยังโสโกโนเดสังสยังโสโกโนภะคะวะทานะอุปปรมัตถปารมีสัม ปันโน นิสา โน ภะคะวะ ศีลปารมีสัมปันโนปรมัตถปารมีสัม โน ภะคะวะเนคขมปารมีสัมปันโนเดสังสยังโสโกโนภะคะวะเนคขมอุปปารมีสัมปันโนเดสังสยังโสโกโนภะคะวะเนคขมปรมัตถปารมีสัม ปันโน นิสังสยังโส โน ภะคะวะปัญญาปารมีสัมปันโนเดสังสยังโสโกโนภะคะวะปัญญาอุปปารมีสัมปันโนเดสังสยังโสโกโนภะคะวะปัญญาปรมัตถปารมีสัม ปันโน นิสาวิริยปารมีสัมปันโนเดสังสยังโสโกโนภะคะวะวิริยอุปปารมีสัมปันโนเดสังสยังโสโกโนภะคะวะวิริยโสโกโนภะคะวะขันติปรมัตถปารมีสัม ปันโน นิสา โน ภะคะวะสัจจปารมีสัมปันโนเดสังสยตปารมีสัม ปันโน นิสังสยัง โส ภะคะวะโสโกโนภะคะวะอธิฐานปรมัตถปาร สยังโส มิสาปันโนเดสังสยังโสโกโนภะคะวะเมตตาอุปปารมีสัมปันโนเนสังสยังโสโกโนภะคะวะเมตตาปรมัตถปารมีสัม
ปันโน
สังสยังโส โนภะคะวะอุเบกขาปรมัตถปารมีสั
โน
สังสยังโส ทัสสะปารมีสัมปันโนเนสังสยังโสโกโนภะคะวะทัสสะอุปปารทัสสะ อินตาโสริสาสวังมหาปุริสาสวังจักรวัติสวังมหาจักรวัติสวังพุทธสวังเอเตนะสัจวัจเยนะมัมมะสุวัติโหตุมะสวายนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะคุณังเทวคุณังปัมมะคุณังมหาปัมมะคุณังอิสิคุณังมหาอิสิคุณังมุนินะคุณังสัพพะโรกาจริยญาณคุณังเอเตนะวัจเยนะมัมมะสุวัติโหตุมะสวายนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะวิจาเทววิจาปัมมาวิสัพพะสิทธิวิจาจรณวิจาสัพพะโลกาธิปติญาณวิจาสัพพะโลกาจเยนะมะมะสุวัติโหตุมะสวาหายนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมยติอุรุอุรุสวาหายอินทาปรังเทวปรังปัมมาปรังมหารังจักรวัติปรังมหาจักรวัติปรังพุทธปรังปัจเจกพุทธปรังอรหันตปรังสัพพะสิทธิวิจาจรณโหตุมะสวาหายนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะ
นะโมสังฆัสสะ
สยติตังอุรุอุรุสวาหายอินทเตยังเทวติยังปัมมาเตยังมหาปัมมาเตยังอิสิเตยังมหาอิสิเตยังมุนิเตยังมหามุนิเตยังปุริสเตยังมหาปุริสเตยังจักรวัติเตสรณเตยังสัพพะโลกาธิปติญาณเตยังสัพพะโลกาจริยมาสนะโมสังฆัสสะสยติตังอุรุอุรุสวาหายอินทริยังเทวริยังปังฆัสสะสยติตังอุรุอุรุสวาหายอิ สิทธิเทวาสิทธิสิทธิมหาอิสิสิทธิมุนีสิทธิมหามุนีสิทธิจักรวัติสิทธิพุทธสิทธิปัจเจกพุทธสิทธิอรหันตสิทธิสัพพสิทธิตากัมมังสัพพสิทธิวิจารณกัมมังสัพพโลกาธิปติญาณกัมมังสัพพโลกาจริยญาณกัมมังเอเตนะกัมเมนะเอเตนะสัจวัจเยนะมะมะสุวัติโหตุไมหังสวะหายนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยติตังอุรุอุรุสวะหายอินทธัมมังเทวธัมมังพรหมธัมมังมหาพรหมธัมมังอิสิธัมมังมหาอิสิธัมมังมุนีธัมมังมหามุนีธัมมังปุริสธัมมังมหาปุริสธัมมังจักรวัติธัมมังมหาจักรวัติธัมมังพุทธกัมมังปัจเจกพุทธธัมมังอรหันตกัมมังสัพพสิทธิวิชาจรณธัมมังสัพพโลกาธิปติญาณธัมมังสัพพโลกาจริยญาณธัมมังเอเตนะธัมเมนะเอเตนะสัจวัจเยนะมะมะสุวัติโหตุไมหังสวะหายนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยติตังอุรุอุรุสวะหายะอินทสัจจังเทวสัจจังพมสัจจังมหาพมสัจจังอิสิสัจจังมหาอิสิสัจจังมุนิสัจจังมหามุนิสัจจังปุริสสัจจังมหาปุริสสัจจังจักรวัติสัจจังมหาจักรวัติสัจจังพุทธสัจจังปัจเจกพุทธสัจจังอรหันตสัจจังสัพพสิทธิวิชาจรณสัจจังสัพพโลกาธิปติญาณสัจจังสัพพโลกาจริยญาณสัจจังเอเตนะสัจเจนะเอเตนะสัจวัจเยนะมะมะสุวัติโหตุไมหังสวะหายนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยติตังอุรุอุรุสวะหายะอินทนิพพานังเทวนิพพานังพมนิพพานังมหาพมนิพพานังอิสินิพพานังมหาอิสินิพพานังมุนีนิพพานังมหามุนีนิพพานังปุริสานิพพานังมหาปุริสานิพพานังจักรวัตินิพพานังมหาจักรวัตินิพพานังพุทธานิพพานังปัจเจกพุทธานิพพานังอรหันตานิพพานังสัพพสิทธิวิชาจรณนิพพานังสัพพโลกาธิปติญาณนิพพานังสัพพโลกาจริยญาณนิพพานังเอเตนะนิพพาเนนะเอเตนะสัจวัจเยนะมะมะสุวัติโหตุมะ